บ้านเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะ ก็คือเขามี4ห้องนอนนะคะ บ้านเล็กก็จริงแต่ว่าข้างในสวยมาก ดื่มกาแฟแล้วก็ บางวันก็จะมี น้องกวางแล้วก็น้องกระต่ายนะคะ เดิน แบบธรรมชาติมากๆอาบี บิซิ เราจะไปให้หญ้าหมากันนะคะ Feed a horse.
And I don't like this hay. I'm not ever buying it from that person again because it falls apart.
Uh-oh.
It falls apart. It doesn't stay together.
Oh.
See that?
How much does he eat at one time?
Oh.
Abby.
Go get it, Abby. I had a bale of hay here, a huge one, 1,200 pound one, and he went through it in a month.
What?
But it was moldy, and I had to put that stuff aside.
มาแล้วมาแล้ว
Hi, big boy. You're so handsome.
<laughs> Do it again.
You're so handsome.
<laughs> Hi.
Remember, don't touch the yellow wire.
Yeah.
I'm gonna try.
Do it.
I don't like this hay. <laughs>
อันนี้ เป็นไฟฟ้านะคะ
Oh, I touched it one day. But
How bad is it?
อันนี้เป็นไฟฟ้า ต้องไม่ได้ เพราะว่าป้องกันให้หมาไม่ให้ออกจากคอก
Turn down.
Smoke.
Hummingbird มาแล้ว เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ Hummingbird นะคะ เขามาดื่มน้ำ บินแบบเสียงดังมาก แล้วไวมากด้วย นี่ ไปแล้ว เนี่ย ดอกอะไรก็ไม่รู้ มาเห็นทีแรกนึกว่ากินได้ เนี่ย แต่เขาบอกว่ามันกินไม่ได้ <laughs> เห็นอะไรจะกินไปหมดเลยฉัน น้องมาดื่มน้ำนะคะ นั่นไง เห็นไหม เขาจะมีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ Hummingbird จะมีหลายสีมาก เขามาดื่มน้ำนู่นไง มา เห็นไหม เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนเนาะ น่าปลูกผักสวนครัวบ้านเรามากเลย <laughs> น่าจะสวย แต่ว่าอากาศเย็นก็ไม่น่าจะขึ้นอะ แต่ว่าดินมันดีอะเนาะ ดูดิ เขาปลูกหญ้าไว้ให้มานะคะ อันนั้นเป็นต้นพรุนนะ ต้นลูกพรุน ฝั่งนู้นจะเป็นต้นแอปเปิลนะคะ นี่ดูสิ มีแต่ขี้ม้าหมดเลย ปลูกอะไรก็เขียวหมด อยากปลูกผักมากเลย <laughs> ฉันอยากปลูกผักสวนครัวฉันมากเลยทุกคน พาเดินออกมาข้างนอกนะคะ ก็ไม่ไกลจากตัวบ้านเท่าไหร่ อยากให้ดูธรรมชาติที่นี่ เพราะว่ามอนเทนาจะมีแต่ภูเขาล้อมเลยนะคะ ตอนนี้ Nattida อยู่ที่ทรอยนะคะ ทรอยมอนทานานะคะ ทุกที่เป็นสีเขียวหมดเลยนะคะ คือสวยมาก แต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสไปข้างนอกเลย เพราะว่าสามีก็ทำงานนะคะ เย็นมาก โอ้ย ลมมาปากก็สั่น มือแข็งไปหมดแล้ว แต่ถ้าทำอาหารปกติเราก็ทำข้างในเนาะ แต่นี่คือถ้าผัดกะเพราเอ้ย หรือว่าถ้าเราจะทำส้มตำทำอะไร เราก็มาทำข้างนอกนะคะ เห็นไหมคะน้องมาแล้ว
You know the hardest thing about being a parent is that
น่ารักมากเลย
your child's going to find out that you're not perfect. Yeah, but there's not perfect and then there's thoughtless,
ไม่มีใครเลี้ยงนะคะ เขาอยู่ในป่า
And good looking and entertaining. And exciting and crazy and special. You don't have to hate someone just because you don't like
Oh. You gotta get away from that light.
เห็นครึ่งหนึ่งเอง I see only half.
That's because the earth is blocking it. It's gonna be full really soon.
Yeah. เห็นแค่ครึ่งเดียวเองโหย
If not had that light there, you could see it be red.
Yeah, now I still see it red half though.
Pollen, I'm sorry.
โอ้ย อันนี้3 ทุ่มแล้วนะคะ 3 ทุ่มแล้ว หนาวมากเลย มีฝนโปรยๆด้วย สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เที่ยงแล้วนะคะ ออกมาเอาหมูบด เพื่อที่จะเอาน้องไปละลาย เพื่อที่จะทำผัดกะเพราเย็นนี้ค่ะ กะเพราเราน่าจะทำข้างนอกนะคะวันนี้ นี่มีน้องผึ้งมาหาเกสรไปแล้ว ฮัลโหล อุ๊ย มีม้าเตี้ยด้วย ม้าตัวเล็ก อุ๊ย อุ๊ย <laughs> Let's go. อาบี อาบีกับลูกบอลของเขา อาบี ถ้าเขามีความสุขเขาจะกัดลูกบอลนะคะ อันนี้ให้สื่อว่าฉันมีความสุขนะ <laughs> อาบี Let's go.
<laughs> Let's go, let's go inside. I'm cold. น้องไม่อยากเข้าบ้านนะคะ อยากให้เราเล่นกับเขาแต่ฉันหนาว Let's go. Abby, come on. Let's go inside. Let's go inside. Come on. Abby, come. <laughs> เข้าใจคนไหมฉันหนาว Come on. Bye bye. มาแล้ว มาแล้ว โอ้ยหนาว